นอนใกล้ปลั๊กพ่วงทำให้คนตายจริงหรือไม่ อันนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์ตัวชาร์จโทรศัพท์ สังเกตว่าสายโทรศัพท์มันจะสั้น สังเกตว่าถ้านิ้วคนเล็กๆก็สามารถแหย่เข้าไปโดนไฟดูดได้เลยครับตรงนี้ หรือคนที่รูปร่างท้วม มีเนื้อของมือเยอะๆ เวลาพาดลงไปอย่างนี้ เนื้อก็จะมีสิทธิ์เข้าไปโดนตัวนำไฟฟ้าได้ครับ ถ้ามีส่วนที่เป็นเนื้อเข้าไปตรงนี้ก็จะทำให้เราโดนไฟดูดได้ 220 โวลต์ การนอนใกล้ปลั๊กไฟแบบนี้อาจทำให้คนที่นอนอยู่เสียชีวิตได้ เนื่องจากเมืองไทยเป็นเมืองร้อน คนที่จะนอนอยู่ใกล้ปลั๊กไฟส่วนใหญ่ก็จะนอนถอดเสื้อ
ถึงแม้ว่าจะใส่เสื้อ แต่ถ้ามีเหงื่อท่วมลงไปถึงปูนหรือกระเบื้อง ก็สามารถทำให้ไฟดูดได้แรงใกล้เคียงกับถอดเสื้อนอน
ผมจะเอาเนื้อหมูมาทำเป็นมนุษย์ที่นอนอยู่บนพื้นปูนโดยไม่ใส่เสื้อ พอหลับปุ๊บ เอาเท้าหรือมือ ไปพาดโดนปลั๊กไฟ แบบนี้ ไฟก็สามารถดูดเราให้เสียชีวิตได้ เมืองไทยเป็นเมืองร้อน คนนอนจะเกิดเหงื่อท่วมตัว ท่วมมือ หรือท่วมเท้า ทำให้เหงื่อไหลลงไปที่ปลั๊กไฟ น้ำจะเป็นตัวนำไฟฟ้าเข้ามาที่ตัว แล้วก็ไหลมาที่คนที่นอนอยู่ หลังสัมผัสปูน และเหงื่อก็ลงไปเต็มพื้น ทำให้ไฟดูดแรงมากขึ้นฝ่าพื้นแห้ง 5 เท่าถึง 1,000 เท่า ซึ่งนั่นจะทำให้เราเสียชีวิตได้ในเวลารวดเร็ว ผมจะแสดงให้ดู เมื่อคนเหงื่อท่วมเท้า สังเกตกระแสพุ่งขึ้นแล้วครับเป็น 42 มิลลิแอมป์ ไฟควันขึ้นเลยครับ ควันขึ้นที่ปลั๊ก เหงื่อท่วมตัว กระแสพุ่งขึ้นเป็น100 มิลลิแอมป์ ไฟลุกเลยครับ กระแส 50 มิลลิแอมป์ไฟลุกท่วมเลย กระแสพุ่งขึ้นเกือบ100 มิลลิแอมเลยครับ ซึ่งไฟระดับนี้ทำให้คนตาย แทบจะทันทีเลยครับ ไฟอยู่ระดับ100 มิลลิแอมสามารถทำให้คนเสียชีวิต ได้แทบจะทันทีครับ ตอนนี้ไฟขึ้นไป111 มิลลิแอม ซึ่งไฟระดับนี้สามารถทำให้คนเสียชีวิตได้แทบจะทันทีครับ
คนนอนเล่นโทรศัพท์บนพื้นกราวหรือพื้นปูนหรือพื้นกระเบื้อง สายโทรศัพท์ที่ชาร์จอยู่จะไม่ยาวมาก ดังนั้นจึงเป็นการบังคับให้นอนอยู่ใกล้ปลั๊กพ่วง เมื่อนอนหลับมือพาดโดนขาปลั๊กไฟก็จะวิ่งผ่านมือของเราเข้ามาที่ร่างกายของเรา ไฟก็จะดูดคนที่นอนอยู่และคนที่นอนอยู่นี้เหงื่อท่วมทั้งมือและตัวทำให้ไฟดูดแรงขึ้นอีก5เท่าถึง 1,000 เท่า หัวใจก็จะอยู่ใกล้กับไฟดูด เส้นทางลงของไฟก็จะลงมาที่หัวใจโดยตรง ในส่วนของสีแดงนี้ก็คือช่วงต้นของการลงครบวงจรของไฟทำให้ไฟดูดแรงมากตรงนี้ แล้วก็จะค่อยๆเบาลง เบาลง เบาลงจนในที่สุดก็หายไป หรือเป็น0 โวลต์หรือไม่มีกระแสเลยในช่วงนี้ การดูดตรงนี้ก็จะมีกระแสอยู่ที่ประมาณ 50 มิลลิแอมถึง 100 มิลลิแอม ถ้า 50 มิลลิแอมก็จะเข้าโซนสีแดงที่เวลาไม่ถึง 1 วินาที ซึ่งเป็นย่าน AC 4.1 ย่าน AC 4.1 ก็จะทำให้หัวใจห้องล่างสั่น แต่ถ้าเป็นกระแส 100 มิลลิแอมจะเข้าสู่ย่าน AC 4.1 ที่เวลา 500 millisec หรือครึ่งวินาทีเท่านั้น และนี่อาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนเล่นมือถือขณะชาร์จเสียชีวิต ส่วนคลิปยังไม่จบ ผมจะวางคลิปใหม่ไว้ใน playlist ท้ายวิดีโอนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ